มืดฝนมาอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้ว ช่วงนี้พายุเข้าตกทุกวัน สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี ยามแลงพี่น้องจ๋า 4 โมงกว่าแล้ว บ่าวหมีก็บ่ได้เข้ามาตั้งโดนเนาะ หลังๆ มานี่บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่ ตั้งแต่ดำนามานี่บ่ได้มาใกล้ บ่ได้เข้ามาหาสาวแสง แต่นางก็บ่ได้ไปไสพี่น้องจ๋า ขายของทุกวัน เปิดร้านทุกวัน ยินดีให้บริการ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าสิเงียบบ่ นางก็บ่ได้ไปไสแต่ละมื้อ ยืนรอลูกค้าอยู่ตรงนี้
มันก็ได้ยืนมื้อนี้แล้ว เมื่อวานนี่ป้าโต
เค้กบ่
ทั้งเค้กทั้งน้ำ กินบ่ทัน
การขายของก็ต้องยอมรับพี่น้อง มันสิเป็นคล้ายๆ คือเป็นช่วง เป็นฤดู
แม่น
เนาะ ถ้าช่วงที่บ่ได้ขายก็เงียบมิดอิ่มซิม มื้อละแก้วสองแก้ว บัดมื้อได้ขายแล้วขายดิบขายดี แต่ว่าดีแต่นางบ่ได้ขายน้ำอย่างเดียวพี่น้อง ขายทุกอย่างเนาะ เค้กพร้อม เค้กวันเกิด แต่ว่านางบ่ค่อยเฮ็ดไว้ดอกเค้ก ต้องจอง จองมาก่อน 1 วัน
ถ้าจองแล้วจะได้สดใหม่นะคะ
นางบ่อยากเฮ็ดไว้ ค้างไว้ อีกอย่างก็ผู้ใดมีแบบ ก็เฮ็ดตามแบบลูกค้าสั่งนะจ๊ะ สำหรับเค้กวันเกิด ขนมนมเนยขบเคี้ยวของเด็กๆ ก็มี ถั่วดินยายรุ่น
เหลือซ้ำแล้ว
แล้วว่าสิทอดกล้วยขายอยู่เนี่ย
กล้วยทอดสิได้ขายดีกว่านี่
แต่ว่ากล้วยทอดกล้วยสาบน่ะ หมด
เวลาเข้ามาเขาสิมากินเด่น
มื้อนั้นนางพาแม่ไปหาหมอก็หอบขนมมาจากแมคโครพุ้น
หมดแล้วจ้า
หมดแล้ว
เหลือแต่อันนี้ อันอื่นมันเบิดแล้ว
ขายดิบขายดี ไปหอบสองรอบหมด ต้องไปอีกแล้วล่ะแสง
<laughs>
แต่ขนมก็ส่วนใหญ่หลักๆ ก็เป็นสินค้าของไทย 99.99% เนาะ
ไทยจ้า
นี่ มีแต่ภาษาไทยทั้งนั้น ขนม
เอ้า
ไฟดับบ่นี่
ไฟดับ
ถุงละ 5 บาท 10 บาท 20 ก็มีนะจ๊ะ มีฮอดแคบหมู นึกว่าร้านส้มตำ เออ
ก็เลยเอามา ก็ได้ขายอยู่ได้หลาย
10 บาทบ่
แม่น อันนี้คือเจ้าของมักเลยก็เลยเอามาห้อยขายนำกินนำ
สรุปแล้วนางมักแล้วนางก็เลยเอามาขายหรือเอามากินเอง แคบหมูนะจ๊ะ
จ้า ขายด้วยจ้า
นี่แหละ ของขายของนางมาม่า อันถุงใหญ่ๆ ถุงละ 20 นะจ๊ะ มามงมาม่า เกาลงเกาหลีก็มีขาย เออ ของเกาหลี ของไทย บ่มีของเวียดบ่
อันนี้ของเวียด
อ๋อ นี่ของเวียดก็มีนะจ๊ะ
เอาไปตำ
ส่วนใหญ่บ่ค่อยได้ขายดอก เขาบ่ค่อยนิยมดอก เขาซื้อไปตำ อันนี้จะเป็นมาม่ารสต้มยำของเวียดนามนะจ๊ะ สินค้าเวียดนามมันจะถูกกว่าของไทยครึ่งต่อครึ่ง แต่เขาบ่ค่อยนิยมพี่น้อง อยู่ลาวหลักๆ ก็นิยมของไทยเป็นหลัก แล้วก็บ่ค่อยได้ขายเด้
ห่อละ 5 บาท
แต่อาศัยมันถูก คนที่เขาบ่มีเงินน่ะ เขาก็ซื้อกิน
แม่น
ของเกาหลีก็มีเท่าไหร่เกาหลีนี่
35 บาทจ้า
35 บาทนะจ๊ะ รสเผ็ดจัดจ้าน เด็กน้อยเขามักกินเสยได้พี่น้องอยู่บ้านน่ะ เออ ขายดีเสย มาม่าเกาหลีแต่มันห่อใหญ่ ส่ำกับสองห่อเนาะ ห่อใหญ่คุ้ม 35 บุหลงบุหรี่ น้ำปลาร้า ผงนัว อายิโนโมโตะ น้ำมันพืช มีฮอตช็อกพุ้นน่ะ ฆ่ามด มีอันหยัง ยาจูดกันยุงก็มีนะจ๊ะ เออ ช่วงนี้ยุงหลาย นางได้ขายดี นางสั่งมาเป็นลังๆ เพิ่นก็ขายเบิด
เอาของมาตามฤดูกาลจ้า
มื้อนี้บ่ได้มีออเดอร์เค้กบ่
พักกะเบิด มีอีกมื้ออื่น แต่ว่าพักเมื่อคืนนี้นอนตี 2
มื้อวานนี่นางเค้กนางได้ขายดิบขายดี ออกจักปอนด์มื้อวานนี่
หลายจนเบิดเลย จักแม่นบ้านใดมาเอา บ่ฮู้จักเขาซ้ำ เขาเจ้าก็ถามมาแล้วว่ะ ยายน่ะ แต่ว่าเราเป็นคนไทยเด้ เหมือนแบบมีลูกหลานอยู่ทางนี้นะ ข้ามมาเล่น มาซื้อเค้กว่าซะ มาบัก
พี่น้อง นางน่ะมีลูกค้าประจำเนาะ เวลาเค้กนางน่ะได้ขายดีอยู่
ส่วนหลายวัยรุ่น
แต่มันก็สิเป็นช่วง อยู่ไกลๆ เขาเจ้าก็มาซื้ออยู่นี่เนาะ มันก็เป็นการอันปากต่อปาก
โลกโซเชียลจ้ะ
ตามมาตามสื่อต่างๆ เค้ก มื้อน่ะคือเห็นนั่นเฮ็ดเค้กกล้วยหอมเบิดละบ่
เบิดแล้วจ้า
ขายดิบขายดี แต่นางสิบ่เฮ็ดเมนูเก่าจำเจเด้พี่น้อง
ช่วงนี้กำลังหาเมนูอยู่ จักสิหาเฮ็ด
สิเปลี่ยนใหม่ๆเรื่อย บางทีคนเคยกินเขาก็บ่อยากกินซ้ำๆ เก่าๆเดิมๆอ่ะ เฮาต้องเปลี่ยนเมนูใหม่ เออ นานๆทีจังกลับมาใหม่จังซี้น่ะ ตัวใดขายดีกะ
บ่ออก
ก็สิเฮ็ดบ่อย ตัวใดบ่ค่อยได้ขายออกกะ
ว่าจะทำขนมเปี๊ยะ
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ว่าสิลอง
เปี๊ยะทอดนะ
เปี๊ยะอบ
คือคุกกี้ คุกกี้เนยนางก็เฮ็ดเป็น แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ขาย เขาบ่ค่อยนิยมแหละ นางก็บ่ค่อยได้เฮ็ด
ไปลงตลาดก็เด็กน้อยบ่ค่อยซื้อดิ
กับพวกบราวนี่เนาะ
ออกยากคน
นานๆนางที่จะทำทีหนึ่ง กับพวกเครปเย็น
ไปลงตลาด
10 บาท
อันสตรอเบอรี่ขายดี
เชื่อบ่ว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานางตั้งใจว่าสิไปขายตลาดวันอาทิตย์ หอบของไปทั้งเค้กทั้งหยัง
ฝนตก
เนาะ ฝนตก ว่าสิบ่ได้ไปขายเลยล่ะ บัดสายๆมาฝนเซา ยายรุ่นลาวเอาใส่ซาเล้งไปขายเลาะตามหมู่บ้านนี่
เฮาก็เลยโพสต์ให้ลาวเฮ้ย บัดนี้หัวมีแต่คนซื้อของลาวเบิด
เค้กของนางน่ะหมด มื้อนั้นจักกล่องอะ
20 กว่าบ่จัก
20 กว่ากล่อง
มันล้นกล่องก็เลยไปบ่เบิด แล้วเฮาก็เอามาขายอยู่บ้านก็เบิดแล้ว
ขายหมดเนาะ แต่ว่านางก็บ่ได้เฮ็ด มีขายประจำเด้ สิเป็นช่วงๆเนาะ พออันหยุดไปสักพักแล้วก็กลับมาเฮ็ดใหม่ เพราะลูกค้าเขาสิกลับมากิน นานๆทีสิมากิน เว้าง่ายๆ คือช่วงนี้ก็ฟ้าฝนก็ตกแทบทุกวัน น้ำก็บ่ค่อยได้ปานใด บางเทื่อถนนหนทางก็เละตุ้มเป๊ะ เขาก็มายาก ก็บ่ค่อยได้ขายเนาะ
เขาให้ไปส่ง ไปบ่ได้ทาง
ไปส่งแม่ค้าก็บอกว่ายอมช่วงนี้ งดส่ง เพราะว่า
ส่งไปบ่ได้
ทางนะพี่น้อง ทางบ้านบ่าวหมีน่ะมันทางดินแดง เวลาฝนตกน่ะมันเละตุ้มเป๊ะ ไปยาก ลำบากแฮง เพราะฉะนั้นงดส่งนะจ๊ะ 5 บาท 10 บาท แต่ว่านางเอามาขายก็เพราะว่า อาศัยแบบเด็กน้อยน่ะ พอได้ขายแหน่ เดี๋ยวกะช่วงนี้เขาปิดเทอมก็สิบ่ปานใด เดี๋ยวช่วงเปิดเทอมนี่นางได้ขายดิบขายดีขนมนี่เนาะ แต่ว่าเมนูหลักๆของนางที่ขายจริงๆจังๆก็สิเป็นประเภทพวกน้ำ น้ำส้งน้ำปั่นแล้วก็เค้กเนาะ ขนมน่ะแค่แบบเสริมๆ เล็กๆน้อยๆเนาะ อย่าเว้าหลายพี่น้อง ขายของซุมื้อนี่ก็ยากลำบากหลาย ของก็ขึ้นราคาบ่อยๆ แทบทุกเดือนเนาะ
ขึ้นอีกแล้วนี่ช่วงนี้
เดี๋ยวอันนั้นขึ้น อันนี้ขึ้นราคา เฮาก็ต้อง บางทีบางสิ่งบางอย่างก็บ่ได้ปรับดอก ก็กินกำไรน้อยลง
แม่น
คือพวกขนมพวกนี่น่ะ มันได้กำไรหน่อยเด้ เพราะว่าทั้งหมดน่ะ โหลหนึ่งมี 12 ถุงซี้น่ะ ได้กินกำไรแค่ 10 บาท
ขนมสดแฮงบ่ได้ฮอด 10 ซ้ำได้ 7 บาท
เพราะเขาขายโหลหนึ่งก็ 50 จังซี้น่ะ
50 52
50 กว่า มาขายผัดถุงละ 5 บาทเนาะ ได้กินกำไร 10 บาท ขายเบิดนี่ กว่าสิได้ 10 บาทก็ต้องขายเบิดโหล แต่ว่าน้ำนางก็ได้กินกำไรหลายอยู่ 5 บาท 10 บาทจังซี้นะก็เนาะ แต่ว่าก็ขายไป เพราะมันเป็นแค่แบบเสริมๆ ไป พอเด็กน้อยได้มาแวะ ไฟมาอีกแล้ว คันมีออเดอร์เค้กว่างๆ นางก็เข้าไปเฮ็ดเค้ก บ่มีก็บ่ค่อยได้เข้ามาพี่น้องช่วงนี้นะ เพราะหยัง หลังๆ มานี่ตั้งแต่เป็นโรคเบาหวานมานี่ บ่ได้เข้าแวะมากินร้านของนางเลย เมื่อก่อนมากินบ่อยจนเป็นเบาหวานพุ้นล่ะ เนาะ ช่วงฮ้อนๆ ก็กินน้ำหวานๆ เย็นๆ แต่ก็อยากอยู่ แต่ก็กินบ่ได้ ซุมื้อนางก็เลยอด บ่ได้เงินบ่มีสักบาท ลูกน้องก็แตกแยกจักหายไปไสเบิด สิเลี้ยงก็บ่ได้เลี้ยง เออ เนาะ เมื่อก่อนน่ะอยากกินหยังบ่มีก็พาเขามาเลี้ยง ขนมน้ำปิ้งย่าง ปิ้งย่างสาวันก็ช่วงนี้ก็เพิ่นไปขายตลาดวันอาทิตย์เนาะ ได้ขายดิบขายดี ถ้าอยู่บ้านก็บ่ปานใดก็เลยบ่ค่อยได้ขาย ช่วงนี้หน้าฝนก็แฮงหนัก
ฝนตก
เดี๋ยวกะช่วงเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าอากาศหนาวอีกเด้อพี่น้อง บ่ได้ขายอีกน้ำน่ะ เออ เพราะมันสิหนาวช่วงนี่แหละ เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 พุ้นน่ะ หนาวหลายเดือนอยู่ ถ้าสิได้ขายอีหลีคือช่วงดำนาเนี่ย มีปีนี้ดำนาที่บ่ค่อยแดดบ่ค่อยฮ้อนปานใด แต่ว่าเขาก็กิน เพราะว่า
ขายดีนะ
เขาจ้างคนงานสิ เขาก็สั่ง ส่วนใหญ่มีแต่เมนูออเดอร์เนาะ สั่งไป 10 แก้ว 20 แก้วสิบ่อย บางทีก็มาสั่งแบบเป็นพันก็มี เออ ก็บ่อยครั้งอยู่เด้ปีนี้ สั่งทีละ 1,000 บาท นางก็ได้อยู่เนาะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนร้านสาวแสง บ่ว่าสิเป็นอยู่ไทยก็สั่งได้ อยู่เมืองนอกก็สั่งได้เด้ เออ เวลาอันอยู่ไทยลูกหลานแถวบ้าน หรือว่าเพิ่นซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นโอนเงินมาหลักๆ ก็สิเป็นเข้าบัญชีบ่าวหมีเนาะ เพราะบ่าวหมีมีบัญชีไทยเนาะ ก็โอนเข้าบัญชีบ่าวหมี บ่าวหมีก็ต้องมาจ่ายเพิ่นจั่งซี้นะ ต่างประเทศบางทีก็โอนมาก็มี นางรับหมดนะจ๊ะ อยากจะซื้อเค้กให้ใคร อยากจะซื้อขนมให้ใคร ได้หมด มีโอนนะจ๊ะ ผู้ใดบ่มีเงินสดเงินเซ็นก็โอนได้พี่น้องพู้น มี QR code ตั้งอยู่ตรงนู้น 5 บาท 10 บาท อย่ามาบอกว่าลืมเอาเงินมา อย่ามาบอกว่าเงินอยู่ตรงนู้นตรงนี้ มี QR code พร้อมโอนให้บริการ
สแกนเลยจ้ะ
สแกนเลย นี่ โอนได้ทั้งเงินกีบเงินบาท เพราะฉะนั้น งดเซ็น แต่ว่าร้านค้าพี่น้องบ่แม่นว่าเด้ บ่ว่าสิเป็นร้านน้อยร้านใหญ่ ปัญหาก็คือ ลูกค้าเซ็นบ่อย บางทีบอกว่ามาซื้อแล้วเงินบ่พอจั่งซี้ ก็ค้าง 5 บาท 10 บาท แล้วก็มิดจีรี ซุมื้อยังอยู่มีบ่ เขาจ่ายเบิดละ ยังอยู่ ถ้าผู้ใดติดตามเฟซของนางก็สิฮู้ นางก็สิโพสต์บ่อยอยู่ว่า กรุณาลูกค้ามาจ่ายหนี้ด่วน บางคนเป็นหนี้แล้ว แล้วก็บ่มาใกล้เด้ บ่ผ่านหน้าบ้าน ไปซื้อร้านอื่นไปเลย
ก็ไปซื้อร้านอื่น
ปัญหาหลักๆ เวลานางไปขายบัตรเติมเงินพร้อมพี่น้อง บางทีน่ะ เงินเขาเจ้าเบิด กลางคืน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนจั่งซี้น่ะ แชทมาหานางว่าขูดบัตรเติมเงินให้แน่ เติมเงินให้แน่ บัตรสองบัตร นางก็เติมให้ แล้วก็เงินแล้วก็บ่มาจ่าย บัดทีนี้ เอาของไปแล้ว แล้วก็มิดซีรี ซุมื้อนี้นางบอกว่า งดนะจ๊ะ คันบ่มีเงินสดบ่ต้องมาเซ็นอะไรทั้งนั้น
ช่วงนี้เศรษฐกิจ
บางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเนาะ
แม่น
และอีกอย่างมันก็เป็นนิสัยของลูกค้าบางคนบางท่าน ที่ชอบติดหนี้ก็มี บางคนเป็นหนี้แล้วก็ไปซื้อร้านอื่นได้บัดนี้
ฮู้อยู่ว่าสิบ่ถือ บ่ถือเงินมา
บางคนบอกว่าลืม บางคนว่าเงินบ่พอ 5 บาท 10 บาทก็ค้าง 5 บาท 10 บาทนะคือกำไรของแม่ค้า บ่ได้ว่าแต่ 5 บาท 10 บาท พี่น้อง บาทเดียวก็คือกำไรเนาะ ซื้อของมานี่ สมมุติว่าไปซื้อมานี่ เงินบ่พอบาทเดียวเขาบ่ได้ให้ของมาเด้ เฮาต้องจ่ายครบทุกบาททุกสตางค์ถึงสิได้ของมา เพราะฉะนั้นเวลาขายก็บ่ต้องมาต่อเพิ่นหลาย <laughs> เนาะ บ่ต้องมาค้าง โอ้ย เงินบ่พอ 5 บาทบ่เป็นหยัง มันบ่แม่นเด้ มันคือกำไรนะจ๊ะ ของเราก็ไปซื้อพุ้นเลย บ้านเจสีไปพุ้นเด้
ทางเปื้อนเปื้อนไปวัน
เนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวอันนั้นหมดนี่หมด ส่วนใหญ่อะดีแต่แถวบ้านน่ะ เขาใช้เป็นเงินบาทเงินเหรียญพี่น้อง 5 บาท 10 บาท เวลาเด็กน้อยมาซื้อก็ซื้อง่ายขายง่ายเนาะ หลักๆ นางก็ได้เป็นเงินบาทเด้ แบงค์ 20 แบงค์ 100 แบงค์ 50 เงินกีบก็ส่วนน้อยเนาะ พวกเหรียญน่ะหลาย เด็กน้อยเขามักซื้อ เวลาเขามาซื้อขนมก็คือ 5 บาท 10 บาทนะ เพราะว่าของมันก็เป็นสินค้าของไทยอยู่แล้ว แล้วก็ขายเป็นเงินบาทก็ง่าย แบบเงินกีบบางทีมันก็ขึ้นๆ ลงๆ อ่ะ
เวลาอยากขึ้นเงินกีบบางทีขึ้นเลย
พอตั้งราคาเป็นเงินกีบแล้วมันขายคือแพงนะพี่น้อง เนาะ พอซื้อเงินบาทแล้วคือจะเอาถูกถูก 5 บาท 10 บาท พอเป็นเงินกีบเพราะว่าแพง นั่นแหละ คือพวกนี้นะ 5 บาทนะจ๊ะ นี่ มีทุกรส ช็อกโกแลต พวกนม มีหมด ของเด็กน้อย ส่วนใหญ่มีแต่เด็กน้อยล่ะมาซื้อเนาะ แต่ว่าร้านของนางก็เรื่อยๆ พี่น้อง นางก็บ่ค่อยหยุดดอก นอกจากมีธุระไปจริงๆ ส่วนใหญ่ก็ขายซุมื้อ และบ่ได้แม่นขายหน้าร้านอย่างเดียวเด้ ขายออนไลน์พร้อมเนาะ โพสต์มีสินค้าหยังแต่ละมื้อน่าสนใจก็โพสต์ลงไปขาย อย่างเช่นว่าประเภทเมนูน้ำปั่น มื้อนี้มีปั่นผลไม้สด ปั่นทุเรียน ปั่นอะโวคาโด โพสต์ลงไปเขาเจ้าก็สั่งเนาะ แล้วก็บ่แม่นว่าเว้าซุมื้อนี้ออนไลน์น่ะ สิว่าเป็นหลักก็ได้ ขายของ
บางคนก็บ่ฮู้ว่าเฮาขาย
เนาะ บางคนบ่ฮู้ว่าขายหยังแหน่ ราคาเท่าใดจั่งซี้นะ
เห็นแล้วเขาก็
ถ้าเห็นในออนไลน์แล้วเขาเจ้าก็สั่ง บางทีเวลานางสิเฮ็ดขนมมื้ออื่น มีเครปเย็นนะ 100 ชิ้น 200 ชิ้น นางก็โพสต์ลงก่อน แล้วเขาเจ้าก็จองมาจั่งซี้ ผู้ละ 10 20 จั่งซี้ เพราะต้องโพสต์ก่อน แล้วก็เฮ็ด แล้วก็มีลูกค้าสั่งไว้ แล้วก็จองไว้ให้ นั่นแหละพี่น้องจ๋า การขายของซุมื้อนี่ก็ มันก็ขึ้นกับหลายๆ อย่างเนาะ บ่ได้ขายหน้าร้านอย่างเดียว ขายผ่านสื่อทางเฟซบุ๊กพร้อม ดำนาแต่ละปีนางก็บ่ค่อยได้ออกไปดำนาดอก ขายของ เพราะเป็นช่วงที่ได้ขายดิบขายดี ถ้าบ่ได้ขายน้ำก็ขายเค้ก ของเย็น ของแช่แข็งก็มีนะจ๊ะ นับตั้งแต่น้ำก้อน นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ มื้อนี้ก็พามาหาสาวแสงคนสวย หลายคนหลายคนก็คิดฮอดสาวแสงบ่เห็นหน้ามาเป็นเดือนเนาะ บ่าวหมีก็เลิกเป็นลูกค้าร้านเพิ่นแล้ว ตั้งแต่เป็นเบาหวานมานี่ ก็คือสิบ่ได้เงินกับบ่าวหมีอีกแล้วเนาะ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ฝนก็สิตก